ยานอวกาศบูรันของสหภาพโซเวียต มีการทำงานและการออกแบบที่คล้ายคลึงกับกระสวยอวกาศของอเมริกา และพัฒนาโดยหัวหน้านักออกแบบเกลบ โลซิโน โลซินสกี้ แห่งบริษัทจรวดเอเนเกีย การทดสอบปล่อยบูรันขึ้นสู่วงโคจรครั้งแรกและครั้งเดียวนั้นเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จากสถานที่ปล่อยยานไบโคนูคอสโมโดรมจุดปล่อยที่ หนึ่งร้อยสิบ โดยจรวดเอเนเกียนั้นได้รับการออกแบบเป็นพิเศษ เป็นจรวดขนาดใหญ่ที่สุดที่ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงเหลว ไม่เหมือนกับกระสวยอวกาศที่ขับเคลื่อนด้วยบูสเตอร์ของแข็ง ระบบเอเนเกียบูรันนั้นใช้แรงผลักดันจากจรวดเครื่องยนต์เชื้อเพลิงเหลว อาร์ ดี จำนวน สี่ ตัว ซึ่งพัฒนาโดยวาเลนติโน กูโช บูรันนั้นสามารถที่จะทำงานได้ทั้งโหมดอัตโนมัติและสามารถที่จะใช้คนบังคับ แม้ว่าโครงการจะประสบความล่าช้ามาหลายปี แต่บูรันเป็นเพียงกระสวยอวกาศลำเดียวที่ประสบความสำเร็จในเที่ยวบินที่มีการขับอัตโนมัติแบบไร้คนขับ และสามารถที่จะควบคุมในโหมดอัตโนมัติได้อย่างสมบูรณ์ จรวดเอเนเกียนั้นยกตัวยานขึ้นสู่วงโคจรของโลกชั่วคราว ก่อนที่ส่วนของกระสวยจะแยกตัวออกตามที่โปรแกรมตั้งไว้ หลังจากส่งตัวเองขึ้นสู่วงโคจรชั้นสูงกว่า และเสร็จสิ้นการโคจรรอบโลกจำนวนสองรอบ เครื่องยนต์ของระบบควบคุมเครื่องยนต์จุดตัวเองอัตโนมัติเพื่อให้กระสวยอวกาศนั้นกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ หลังจากปฏิบัติภารกิจไป สองร้อยหก นาที กระสวยอวกาศของบูรันนั้นลงจอดโดยเสียฉนวนความร้อนไปเพียง ห้า แผ่นจากทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน แผ่นในช่วงเวลาของการบิน โดยการลงจอดอัตโนมัติที่ลานวิ่งของไบโคนูคอสโมโดรม ยานสามารถที่จะลงจอดคลาดเคลื่อนจากเป้าหมายไปเพียง สาม เมตร ซึ่งนับว่าเป็นเที่ยวบินไร้คนบังคับที่มีการทดสอบเป็นครั้งแรกของรัสเซีย สามารถที่จะควบคุมกระสวยอวกาศที่มีความซับซ้อนได้ และสามารถที่จะปล่อยสู่วงโคจรของโลก แล้วก็เสร็จสิ้นการทดสอบในวงโคจรของโลกกลับเข้าสู่บรรยากาศได้สำเร็จ และก็ลงจอดภายใต้การควบคุมอัตโนมัติ แต่โครงการของบูรันนั้นมีการทดสอบเพียงแค่หนึ่งครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ก่อนที่คริสตศักราช สองพันสอง กระสวยอวกาศจะพังทลายเนื่องจากโรงเก็บที่จอดยานที่ไบโคนูคอสโมโดรมถล่มลงมาทับกระสวยอวกาศนั่นเอง